มาค่ะพี่น้อง อาหารเช้า มาม่าอีกแล้ว <laughs> โอ้ย อย่าว่ายายเด้อพี่น้อง บ่ฮู้จักสิเฮ็ดหยังกิน ตื่นขึ้นมาเห็นบ่ เสียงก็ยังบ่ทันได้เปิดอยู่ เสียงก็ยังอาๆ อื้อๆ อยู่ ก็สิหาแนวกินแล้วเนาะพี่น้อง มาจ้า เอาสไตล์ไผสไตล์มัน มักหยังก็กินอันนั้นแหละพี่น้อง ตื่นเช้าขึ้นมาก็หาแนวกินโลด มันจั่งซี้ล่ะ โคเลโคเลเข้ากันค่ะพี่น้อง ใส่เครื่องปรุงที่เขาให้มานี่แหละ บ่ได้เพิ่มเติมหยัง มันพอดีแล้วพี่น้อง ไข่ต้ม แตงกวา อบปีกไก่ บรอกโคลี แค่นี้ก็โอเคค่ะพี่น้อง ส่ำนี้ก็อิ่มจ้า กินง่ายๆ